สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Chookaearth อีกแล้วนะคะ วันนี้เราอยู่กับต้น หมากผู้หมากเมียค่ะ จริงๆแล้วอะค่ะ ต้นเนี้ยเป็นต้นที่เราเคยรู้จักในชื่อเพชรน้ำหนึ่งเนาะ คิดว่าแบบชื่อต้นมันคือชื่อเพชรน้ำหนึ่งเลยเนาะ เพราะว่าที่บ้านขายเนาะ แล้วก็พอถามนะว่าต้นอะไรนะ ก็จะบอกว่าเพชรน้ำหนึ่ง แล้วพอมาขายต้นไม้อะค่ะ ถึงมาทราบว่ามันคือต้นหมากผู้หมากเมียค่ะ ทีเนี้ยแล้วก็ทราบไปอีกว่าหมากผู้หมากเมียมันมีหลายสายพันธุ์เนาะ ที่เราขายอะที่เราเคยขายมันจะมีช็อกโกแลตเนาะ แล้วก็มีเพชรน้ำหนึ่งอันนี้เนาะ จริงๆมันจะมีอีกเยอะแยะเลยนะคะ ก็คืออะไรนะ ทับทิมสยาม แดงสยาม อะไรแบบนั้นนะคะ ที่ใบมันจะมีลักษณะแบบเนี้ย ช็อกโกแลตก็สวยนะทุกคน แต่ว่ามันหายาก มันจะแบบมี สิบเอ็ด นิ้วไปเลยเนาะ ว่าแล้วก็เดี๋ยวหามาขายมั่งดีกว่าเนาะ สิบเอ็ด นิ้ว แล้วก็มี สาม นิ้ว มันจะเล็กมาก แล้วมันจะโตยากมากนะคะ พอหายากเนี่ยก็ไม่ค่อยได้หามาขายเนาะ เดี๋ยวถ้าไปเจอช็อกโกแลต สิบเอ็ด นิ้ว เดี๋ยวจะหามาขาย ส่วนเพชรน้ำหนึ่งอ่ะ มันหาง่ายทุกคน หาง่ายในที่นี้ก็คือที่บ้านอ่ะ น้าทำเองตลอด เวลาที่เรา อยากได้เพชรน้ำหนึ่งเราก็ไปแค่ไปซื้อที่บ้านน้านะคะ ก็ไม่ยากอะไร แล้วก็ร้านอื่นๆก็ยังพอมีบ้าง แต่ว่าอย่างพันธุ์อื่นอย่างทับทิมสยามแดงสยามอย่างเงี้ย คือเขาทำแต่ต้นใหญ่ๆกันเนาะ ต้นเล็กๆยังไม่ค่อยเจอนะคะ ถ้าหากว่าใครอยากได้ช็อกโกแลตเนี่ยก็ลองคอมเมนต์บอกเนาะ เดี๋ยวเผื่อไปหามาขายค่ะ โอเค ส่วนต้นนี้ก็ราคาไม่ได้แพงเลยนะคะ ถูกมาก เราก็เลยเนี่ย มีอยู่หลายๆต้นนะคะ ส่วนต้นเนี้ยน้องคนเนี้ยคือเรามีกระถางใช่ไหม แล้วตอนแรกมันใส่แบบริบบิ้นอะไรพวกริบบิ้นอย่างเงี้ย เรา นกมันจิกตายหมดเนาะ เราก็เลยเอาต้นที่มั่นคงมั่นคงมาใส่นะคะ น้องก็เลยมีหัวแบบนี้นะคะ โอเค เราปลูกไว้ตรงนี้นานแหละ ตั้งแต่เป็นต้นเล็กๆนะคะ จนสูงแล้ว เราก็เลยวันนี้เราก็เลยเอามาปักชำให้ดูกันเนาะ ลักษณะทั่วไปของหมากผู้หมากเมียนะคะ ใบเขาก็จะเป็น แบบเนี้ย เออ อธิบายยังไง แบบเป็นใบแล้วก็โน้มโน้มโค้งๆขึ้นไปเหมือนน้ำพุเนาะ สวยมาก ถ้าหากว่าเขาได้แสงเยอะนะคะ ใบเขาก็จะแดงออกสีแดง แต่ถ้าได้แสงน้อยอย่างเช่นต้นนี้เห็นไหม ต้นนี้ก็จะเขียวๆหน่อยนะคะ เดี๋ยววันนี้ค่ะ เราจะเอาต้นสูงต้นนี้ค่ะมาปักชำเนาะ แล้วก็เปลี่ยนเข้าไปให้น้องใหม่เนาะ เป็นต้นเล็กๆก็พอ เพราะว่าพอเวลาเราไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับมันอ่ะ มันก็จะแบบโตง่ายโตเร็วเนาะ มาดูอีกทีอ้างสูงแล้วนะคะ ส่วนดินนะคะ เราใช้ดินที่เราหมักไว้เองนะคะ ไม่มี ไม่มีอะไรซับซ้อนเนาะ เป็นต้นที่โตง่ายเลี้ยงง่าย ปักชำง่ายนะคะ บางบ้านนะเขาก็เลี้ยงไว้แดดครึ่งวัน บางบ้านเขาก็จะเลี้ยงไว้ร่มรำไรเลยนะคะ ก็ลองเลือกดูเนาะว่าบ้านตัวเองเนี่ยเหมาะสมกับวางต้นเนี้ยไว้ที่ไหนเนาะ แต่ว่าไม่แนะนำให้วางแดดทั้งวันนะคะ ถ้าวางแดดทั้งวันอะ ใบเขาก็จะไหม้ เห็นปะเนี่ยขอบใบเนี่ย แบบพอโดนแดดทั้งวันก็จะไหม้ไม่สวยนะคะ ใบก็จะถูกทำลายเนาะ อ่ะโอเคเดี๋ยวขอเอาน้องออกจากอันนี้ก่อนเนาะ ใส่กระถางสิบเอ็ดนิ้วดีกว่า ในดินของเราอะค่ะ เราก็ใส่กับมะพร้าวสับ แกะหมัก มูลไส้เดือน มีใบก้ามปูหมักนะคะ มีดินถุง ก็ใส่ใส่ไปนะ มีทรายด้วยนะทุกคน เพราะว่าพื้น พื้นดินที่บ้านเราอะมันเป็นดินทรายนะคะ ก็ผสมผสมกันไปหมักหมักไว้นะคะ เดี๋ยวก็ดีเอง แต่แค่แบบว่ารักษาคุณสมบัติอะทุกคนไม่ให้มันชื้นเกินไป ไม่ให้มันเก็บน้ำ ไม่ให้มันแบบว่าระบายน้ำไม่ได้อะ เออ ให้ลดเข้าไปแล้วเก็บความชื้นแล้วก็ระบายน้ำได้ดี ก็พอแล้วนะคะ อ่ะ ดึงไม่ออก ดินร่วนมาก บางบ้านที่บ้านคือไส้เดือนเยอะมากนะคะ เวลาเลี้ยงต้นไม้เป็นนานๆเนี่ย พอไส้เดือนเข้าไปอยู่ใช่ปะ ดินมันก็จะร่วนมาก ลากแบบ อย่างลึกเกินออก อือหือ ดินร่วนเกิน ดินร่วนมากนะคะ แล้วก็เอาดินของเขาอันเก่าเนี่ยแหละค่ะ ผสมเข้าไป แต่ถ้าสมมติว่าดินอันเก่าของใครอ่ะ มันเป็นดินที่ไม่ดีเนาะ เป็นดินที่แบบมีเพลี้ย มีเชื้อราเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าเป็นดินที่แข็งๆแล้วก็ทิ้งไปได้เลยนะคะ อันนี้มันร่วนมากมาใช้ได้ทีเนี้ยค่ะ ต้นเนี้ยทุกทุกคนอาจจะเห็นว่ามันเป็นไม้ใบใช่ปะ ก็อาจจะใช้ปุ๋ยที่แตกต่างกันไปเนาะ แต่ที่สวนเนี่ยใช้ สิบหก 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 นะคะ ตามที่น้าใช้เนาะ ก็ใช้ตามๆเข้าไป ก็สวยดีค่ะ หรือใครจะมีปุ๋ยบำรุงใบบำรุงดอกเนาะ เขามีดอกด้วยนะคะ ก็ได้เลย อย่างต้นเนี้ยเขาสูงมากนะคะ แล้วก็กดๆ ไม่ให้เขาเอ็นมาก เวลาคนอื่นเขาปักชำกันอ่ะ เขาก็จะปักจากต้นใหญ่ใช่ปะ ตัดจากต้นใหญ่ แต่เราอ่ะมันมีหลายต้นไง เราก็เลยว่าเดี๋ยวจะตัดต้นเนี้ยลองปักให้ดูนะคะ ถ้าหากว่ามันเอ็นเราก็ดามไม้เขาไว้ได้ ทีเนี้ยค่ะ เวลาเราตัดอ่ะ เราก็ไม่ต้องกลัวว่าเขาจะตายเนาะ เขาจะคล้ายๆเข็มสามสีอะค่ะ ที่เดี๋ยวพอเราตัดเนี่ยเขาก็จะแตกออกมาใหม่นะคะ ทุกคนเราจะตัดแล้วนะ แล้วจะดามทำไมวะเมื่อกี้ สมมุติว่าใครไม่ตัดไง เออ สมมติว่าใครไม่ตัดก็แบบดามไว้นะคะ ทุกคนสามารถตัดประมาณเนี่ยช่วงกลางระหว่าง อ่า สีน้ำตาลกับสีแดงแบบเนี้ยได้เลยนะคะ เลยลงมาได้นิดหน่อยเนาะ กลางๆ ตัดแล้วนะ <laughs> มันก็จะเหลือแบบนี้ค่ะ แล้วเดี๋ยวเขาก็จะแตกใหม่นะคะ เดี๋ยวจะอัปเดตเป็นคลิปช็อตแล้วกันนะว่ากี่วันกี่เดือนเขาถึงจะออกมาเป็น เอ่อ ตัวยอดเนาะ ที่เหตุผลที่ใส่กระถางสิบเอ็ดนิ้วเพราะว่ารากเขาเยอะมากแล้วนะคะ เราจะใส่กระถางเล็กไม่ได้นะ อันนี้เดี๋ยวเราเตรียมแกบดำนะคะ นี่นะคะ แกบดำกดแน่นๆ แล้วตัวที่เราตัดมาค่ะ เราก็ช่วยเขาด้วยการที่เราดึง ใบตรงปลายออก เยอะๆ เขาจะได้ไม่ร่วงนะคะ เนี่ย ตรงยอดเราไม่ต้องตัดออกก็ได้ค่ะ เราปักลงไปเลย ทีเนี้ย เดี๋ยวเวลาเรารดน้ำเราก็ผสมน้ำยาเร่งรากลงไปนะคะ แล้วก็รดเขาด้วยค่ะ อ่ะ ทีนี้น้องคนนี้ของเราเดี๋ยวเราใส่ต้นใหม่ให้เขาลงไปนะคะ เอาต้นเล็กๆเนี่ย ทีนี้กระถางของเรามันลึกใช่ปะ คือน้องคนนี้เป็น เป็นน้องที่แบบเลี้ยง เลี้ยงต้นไม้ได้ดีมากนะ ได้ทีรีวิวกระถางไปด้วยเลยเนาะ อันนี้ได้จำได้ว่าตอนที่เริ่มขายต้นไม้ใหม่ๆอ่ะ มัน คนเขานิยมกันเนาะ ตอนช่วงโควิด ก็ห้าร้อยอ่ะ แต่ว่ามันจะเป็นช่วงที่แบบในแอปในแพลตฟอร์มอ่ะ มันมีโค้ดส่วนลดพอดีมีหลายอย่าง ได้มาราคาแบบสองร้อยกว่าบาทเองดีมากนะคะ ถ้าสมมติแต่ช่วงนี้น่าจะถูกแล้วเนาะ ถ้าคือดูวัสดุดีๆอ่ะ ข้างในมันจะแบบกลวงๆเนาะ แล้วก็รู้สึกว่ามันดูแลต้นไม้เราได้ดีมากนะคะ แต่ถ้าซื้อหลายอันก็ไม่ไหว เราลองก้นเขาก่อน ก็ลองดูว่ามันจะต้องลองก้นไปถึงแค่ไหน บาง บางอันถ้ามันแบบถูกๆอ่ะ วัสดุมันก็จะไม่ดีนะคะ แล้วก้นก็จะไม่ลึกเนาะ อันนี้เรารู้สึกว่ามันดีเพราะว่าก้นมันลึกแล้วต้นไม้เรามันหยั่งรากลงไปได้เยอะนะคะ ส่วนตัวจะวางเขาไว้หน้าบ้านนะคะ ที่โดนแสงเช้าๆ แค่แบบประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มีชายคาแต่ว่ามีแดดเข้า อย่างเงี้ยค่ะ เนี่ย แล้วก็ปลูกเขาไว้สักพัก <laughs> สักพักมาดูอีกที เอ้า สูงไปไหนแล้วก็ไม่รู้นะคะ เดี๋ยวลองหาพิกัดกระถางนะคะ ใส่ไว้ให้ในคอมเมนต์เผื่อเราจะไปหาซื้อกันมานะคะ ไว้ตกแต่งบ้านค่ะ จริงๆต้นนี้ก็เป็นต้นที่ได้รับความนิยมมากๆเลยนะคะ สำหรับคนที่จัดสวนเนาะ เพราะว่าเวลาเขาโตเขาใหญ่แล้วเนี่ย มันเป็นต้นที่ไม่ค่อยผลัดใบ แล้วก็สีสวย คือมันไม่รกรุงรังสายตาทุกคน มันเป็นใบแบบที่ไม่ใช่ใบเขียวๆที่ เยอะๆแน่นๆอะไรเงี้ยค่ะ สมมติว่ามันเป็นที่ที่ไม่ต้องการให้บังสายตา แต่ว่าต้องการให้มีต้นไม้อยู่ตรงนั้นนะคะ เออ มันก็จะเป็นต้นที่ถ้าหากว่าเป็นต้นสูงต้นใหญ่ไปเลยมันก็จะสวยเนาะ หรือว่าถ้าเอาไปรวมไว้กับต้นไม้อื่นๆเนาะในสวนเหมือนที่เราเจอที่รีสอร์ทที่หัวหินอย่างเงี้ย คือแบบโอ้โหสวย เพราะว่ามันเป็นสีแดงใช่ปะ แล้วเอาไปปลูกแซมกับสีเขียว มันก็จะแบบว่าสวยด้วย แล้วก็อีกอย่างอะถ้าสมมติทุกคนคิดว่าเออเป็นแดงอื่นได้ไหม เป็นแบบว่าเออชบาเมเปิลอะไรแบบนี้ได้ไหม คือชบาเมเปิลอะมันเป็นต้นที่เป็นใบๆยิบๆใช่ป่ะ แล้วก็ดูแลยาก แต่ต้นนี้ดูแลง่ายมาก ศัตรูพืชไม่มีนะคะ ที่เจอก็มีแค่แบบใบไหม้หรือไม่ก็ดินตรงนั้นแฉะเกินไปแล้วก็เน่าแค่นั้นเองค่ะ นอกนั้นแบบเลี้ยงง่ายมากนะคะ สำหรับการปักชำก็ง่ายๆนะคะ มันจริงๆอ่ะมันออกรากแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่ว่าแนะนำให้ใช้น้ำยาเร่งรากไปด้วยนะคะ ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า วันก็ออกรากแล้วนะคะ หรือว่าถ้าใครอยากชัวร์ๆก็รอ สามสิบ วันแล้วก็เอามาปลูกได้เลยค่ะ สูตรดินก็เดี๋ยวเราแปะไว้ให้นะคะ ในคอมเมนต์ก็ได้ค่ะ จะได้แบบว่าไม่ต้องไปคอยงมหาเนาะว่าจะใช้ดินแบบไหนดีนะคะ อ่ะโอเค สำหรับใครที่อยากได้นะคะ ก็เดี๋ยวเราแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ สำหรับวันนี้ก็ง่ายๆนะคะ สำหรับการปักชำแล้วก็การปลูกหมากผู้หมากเมียเพชรน้ำหนึ่งนะคะ เจาะจงไปเลยว่าเพชรน้ำหนึ่งเนาะ ใครมีเคล็ดลับนะคะ ในการเลี้ยงเพชรน้ำหนึ่งให้ใบสวยใบงามโตเร็วนะคะ ก็คอมเมนต์แบ่งปันไว้ได้ค่ะ วันนี้ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ไว้ด้วยนะคะ Chookaearth ไปก่อน สวัสดีค่ะ